สวัสดีครับ อันนี้ก็ทางไปจุ้ยฮั้วครับ หลังผมนี่ลงเหล่า นะครับ น้ำก็เริ่มตอนนี้มันลดลงเป็นคืบเลยนะ นู่นระดับน้ำครับ สีเขียวนะ แต่มันลง มันคืบประมาณคืบนะ รถวิ่งได้ไหมตอบว่ารถเก๋งไม่ได้ครับ ปิกอัพสูงก็ ไม่แน่ใจ ปิกอัพต่ำ เช่าครึ่งล้อครับ นี่ รถทหารใช้ทุ่งนะครับ ผมเมื่อกี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาทางจุ้ยฮั้ว ถึงครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์ สีเหลืองครับ เลยเลี้ยวซ้าย อันหลัง เพราะนั้นก็เส้นนี้ หลังไปหลังวัดใหม่ออกศรีธานี ไม่ควรไป นะครับนู่นไปถึงนู่น สาธารณะที่ออกกำลังกายกันนู่นรถปิกอัพวิ่ง เอาดูโมไซค์ครับ <laughs> กำลังดูโมไซค์ ได้ไหม ไปวัดใหม่ได้ไหม ไปถึงวัดใหม่ไหมออกศรีธานีได้ไหม ออกศรีธานีได้ไหม
สีท่านี้ออกไม่ได้
อันนี้ออกมาจากไหนครับ
นี่ออกมาจากบ้านนี่
ตรงบ้าน เจ้าของ <laughs> ขอบคุณมากครับ ได้
สีธานีไปเลยหน้าบ้านผมไปกันลึกเกือบถึงหัวเข่าแล้ว
แต่โมไซค์ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเข้าทางตลาดไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ลึก
นี่มาดูล้อรถครับ วัดใหม่ยังไปไม่ได้ครับลึกพี่คงพี่ครับเขา ไม่ควรไป นะครับปิด ครับสวัสดีครับ